สวัสดีทุกคน มื้อนี้สิพาเฮ็ดอู๋ไข่ปลา นะ เฮามาตำเครื่องมันก่อน ตำตะไคร้ ตำตะไคร้ก่อน ตามด้วยพริก หอม หอมแห้ง กระเทียม ตำให้มันบ่ละเอียดปานใดดอก วิธีทำวิธีเฮ็ดง่ายๆ บ้านๆ เฮา ตำละเอียดแล้ว มาปรุง กะสิใบมะกรูดนำ เอาปลาเฮาลงก่อน เครื่องที่เฮาตำเอาลง กะสิใส่น้ำสิหลายแหน่ เพราะว่าปลา ไข่ปลาใหญ่ ใส่เกลือ สิบ่ใส่น้ำปลาเด้อสูตรนี้ สูตรบ้านๆ เฮา ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาร้าเฮานี่ล่ะ ใส่จัก 2 ทัพพี ผงชูรสใส่หลายแซ่บหลาย ก็สิมีผักกะแยง ต้นหอม ผักนางตู่เฮา คนให้มันเข้ากัน ไอ้ตะไคร้ทุบบุบๆ ไข่ปลาเผาะ ไข่ใหญ่ๆ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไปค้างเตาบัดนี้ ค้างหม้ออู๋ไข่ปลาเฮาไว้ โอ้ ลืมอีกอย่างหนึ่งตัวละ ใส่ลูกโดดลงไปนำ เผื่อมีผู้อยาก ปิดฝาไว้ให้มันเดือด สิรออู๋ปลา สิมาเฮ็ดป่นปลาพี่น้อง มื้อนี้เมนูปลาปลา ป่นไข่ใส่นำ ไข่ปลา มื้อนี้เมนูปลาปลา ป่นปลา ตำพริกแหลกแล้ว เอาเนื้อปลาลง เมนูง่ายๆ เมนูบ้านๆ เฮา พอแล้ว เอาน้ำซุปเฮาลงไป น้ำต้มปลาร้า ต้มปลานั่นล่ะ ใส่ทีละหน่อยก่อน บ่พอดอก ใส่เบิดเลย โอ้ แคนแคนแคน ใส่หลายๆ เต็มครก ใส่หอม ใส่ต้นหอมซอย ขาดบ่ได้ก็คือผงชูรสนี่ละ เป็นไดพี่น้อง ขาดแต่อู๋ไข่ปลา เบิ่งอู๋ไข่ปลาเฮาก่อนเป็นจั่งใด เกือบเต็มหม้อพี่น้อง มันเกือบติดหม้อแล้วบ่นี่ พุ้นนะ เกือบไหม้หม้อตัวนี้ อู๋ไข่ปลา มาซิมเบิ่งความนัว พอดีแล้วบ่ ฝุดอุบๆ หอมห่วยๆ เลยพี่น้อง ซิมเบิ่ง แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อู๋ไข่ปลา มาเด้อบาดนี้ แซ่บๆ นำกัน ป่นปลา มาเด้อทุกผู้ทุกคน มาแซ่บๆ นำกัน คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ล่ะพี่น้อง ถ้าเบิ่งคลิปหน้าว่าทำอยู่ทำกินสไตล์บ้านๆ สิพาเฮ็ดพาทำอิหยัง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่เข้ามารับชมคลิปให้ ขอบคุณค่ะ